มาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับลูกค้าเช่นกัน บอกเลยว่าวันนี้เนี่ยลูกค้าเนี่ยตัดสินใจซื้อรถกับบอยรถบ้านไวมากๆเลย มาเมื่อวานรับรถวันนี้เลย และที่สำคัญเป็นเงินสดด้วยนะทุกคน วันนี้เนี่ยพบกับลูกค้าแล้ว สวัสดีครับคุณพี่
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับพี่พวงด้วยอ่าพี่พวงลูกค้าพี่พวงแนะนำหน่อยสิอ่ะ
ต้องขอบคุณพี่มาลัยพรมากเลยค่ะ ก็คือพี่มาลัยพรนะคะ ก็คือเข้ามาที่ร้านเมื่อวานนะคะ แล้วก็มาเดินเลือกรถเลขอย่างหนึ่งนะคะ พี่มาลัยพรเนี่ยเจอรถที่ถูกใจแล้วก็บอกเลยว่าในงบราคาที่พี่มาลัยพรเนี่ยตั้งงบไว้พอดีและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยบอยรถบ้านนะคะ รอบนี้จัดแถมทั้งแม็กนะคะ รวมถึงภาษีพรบค่าโอนฟรีทุกอย่างเลยนะคะ
น้องชัยขอสอบถามนิดนึงว่าพี่มาลัยพรเนี่ยมาจากที่ไหนเอ่ย
มาจากนายางค่ะ
อ๋อมาจากเพชรบุรีนี่เอง
ใช่
คุณพี่รู้จักบอยรถบ้านได้ยังไงเอ่ย
อ๋อ ดูในเฟซดูในเพจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เห็นไหมล่ะ แฟนเพจบอยรถบ้านมั่นใจได้เลยว่ามีตัวตนอยู่จริงแน่นอนลูกค้าสามารถรับรถได้หน้าร้านจริง
รถบ้าน จริงใช่
ๆ แน่นอน เออ ลูกค้าผมขอถามอย่างหนึ่งสงสัยมากเลยทำไมพี่มาลัยพรเนี่ยทำไมถึงตัดสินใจเลือกซื้อรถกับบอยรถบ้านไวจริงๆ
ถูกใจค่ะ
อ๋อ
รถสวยมาก แล้วก็น่าสนใจ
อ๋อ อ่าเขาเรียกว่าอะไรดีอะรถมันเรียกเราอยากรถมันอยากกลับบ้านกับเรานั่นเองเออ
อืม <laughs>
เจอเนื้อคู่
เจอเนื้อคู่ที่บอยรถบ้านเออ
เออ ใช่ นะคะ
บอกเลยวันนี้เนี่ยพี่มาลัยพรได้รับการบริการจากพี่พวงเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ดีมาก ๆ เลยค่ะ น้องน่ารัก แล้วก็บริการดี ค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ
เอาง่ายๆใครเนี่ยอยากซื้อรถเนี่ยติดต่อสามารถติดต่อได้เลยพี่พวง
อ่า ใครนะคะลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้อรถไม่ว่าจะเป็นจัดไฟแนนซ์หรือว่าเป็นเงินสดนะคะ ที่พร้อมจะให้พี่พวงหรือน้องพวงบริการเนี่ยสามารถโทรหาพี่พวงได้เลยนะคะ เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หก แปด ศูนย์ ห้า หก เก้า หนึ่ง นะคะ แล้วก็วันนี้เราต้องมาขอบคุณพี่มาลัยพรนะ
ใช่ว่า
ที่มาเป็นลูกค้าของเรา
ถูกต้องขอขอบคุณพี่มาลัยพรด้วย
ค
ขอบคุณนะค
ที่เชื่อมั่นในบอ่ยรถบ้าน
ะ
ะขอบคุณพี่ผู้ชายด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ผู้ชายด้วย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
เฮงเฮงรวยรวยเลยนะ
เฮงเฮงรวยรวยๆ
ค่ะ
คะ แล้วก็ขอให้คันนี้นะคะ
ค่ะ
พาเงินพาทอง พาความสุขเข้าบ้านนะคะ
ค่ะค่ะ
คุณพี่
ค่ะ
ได้
ได้
ขอบคุณค่
ค่ะ
ครับ ที่สำคัญขับขี่ปลอดภัยด้วยนะครับ
ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ